ที่นี่เนี่ยก็ลำบากนะครับ เวลาหน้าฝนเนี่ยลำบาก ถนนถูกตัดขาดมีร่องน้ำดินสไลด์
ถนนหนทางมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อบางที่ถึงเอวเลย ถ้าตกเยอะๆเป็นร่องเยอะรถยนต์วิ่งไม่ได้ไปไหนก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ยังต้องผูกโซ่เลย
รถยนต์นี่แทบไปไม่ได้เลยครับ ต้องปั่นโซ่ครับ
บางครั้งคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะครับดินสไลด์ปิดถนนหนทางเนี่ยต้องไปกันเป็น 10-20 คนอะทั้งขุดทั้งจูงทั้งลากอะครับผม ชาวบ้านแทบจะเข้าออกไม่ได้ต้องตุนข้าวสารอาหารแห้ง
ยิ่งไม่มีสัญญาโทรศัพท์เนี่ยยิ่งไปไม่ได้เลย จะโทรสื่อสารข้างล่างว่าข้างล่างฝนตกไหมกลางทางดินสไลด์ไหมอย่างนี้เนี่ยครับลำบากครับ
ก็สมัยก่อนน่ะคนเจ็บป่วยขึ้นมาเขาก็ไม่ได้รับการรักษาทันทีนะครับบางทีเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วก็แบบฉุกเฉินเนี่ยกว่าจะออกไปได้ต้องใช้เวลาระยะทางมันไม่ใช่ใกล้จากเมื่อก่อนที่ยังไม่เคยมีไฟฟ้าหรือสัญญาณโทรศัพท์การทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่อนข้างลำบากมีโรคระบาดในพื้นที่หรือว่าในชุมชนนะครับเราก็ต้องเดินเท้าโดยการบอกต่อหรือว่าแจ้งชาวบ้านตามบ้านสิ่งที่มันเกิดปัญหาตามมาก็สื่อสารกันช้าแล้วก็มันยากต่อการทำงาน
เราไม่สามารถที่จะ นำสื่อการสอนที่หลากหลายมาให้ เด็กๆได้ การศึกษาหรือว่าการจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะไม่หลากหลายเหมือนกับสังคมในข้างล่างที่เขามีเทคโนโลยีต่างๆ เราจะเหมือนไม่เท่าทันกับข้างล่าง ไม่เท่าทันเลยค่ะ แล้วก็ในเวลาส่งงานหรือว่าเวลาที่แบบจะต้องกรอกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องลงไปทำข้างล่าง ซึ่งก็เสียเวลาโดยเฉพาะฤดูฝนนะคะ ก็คือใช้เวลา 1 วันเต็มๆ แล้วก็วันรุ่งขึ้นถึงจะสามารถกลับมาที่โรงเรียนได้ค่ะ
การค้าขายเนี่ยมันยากนะครับ พูดถึงกาแฟเนี่ยเราขายยากนะครับ เพราะว่าเราเก็บมาทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยพอเขาโทรมาเรารู้แล้วว่าเขาสั่งมานะ แต่เราจะส่งไปเรา จะโทรไปบอกเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย สัญญาณไม่มีอีก เวลาจะขายออนไลน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแม้แต่จะโทรศัพท์ก็ยังโทรไม่ได้
ก็จะช้าทุกอย่างก็จะไม่รับรู้อะไรเลยที่นี่ก็ตัดขาดไปเลยตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยไม่ว่าจะข่าวสารอะไรก็แล้วแต่เราไม่สามารถรับรู้ได้
แต่วันนี้ด้วยการผนึกกำลังของสองผู้นำทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ทั้งเรื่องพลังงาน และระบบสื่อสาร ภายใต้ความร่วมมือของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง หรือ สวพส ในโครงการที่จะนำพลังงานสะอาดจากแสงตะวัน สาดส่องไปยังพื้นที่ทุรกันดารคู่กับเครือข่ายสัญญาณที่จะเชื่อมต่อโลกแห่งโอกาส องค์ความรู้ที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำให้คนไทยในพื้นที่ที่ห่างไกล กับโครงการ Green Energy Green Network for THAIs พลังงานสะอาดเชื่อมเครือข่ายเพื่อคนไทย
สัญญาโทรศัพท์มาปุ๊บเนี่ยคุณภาพชีวิตเนี่ยผมว่าดีขึ้นนะครับเหมือนว่าทุกคนเหมือนว่าเปิดโลกอีกใบหนึ่งอะ ตอนที่ไม่มีสัญญาโทรจะดูอะไรก็ไม่ได้ดูจะโทรอะไรพอสัญญามาปุ๊บเนี่ยเหมือนว่า โลกมันกว้างขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเพิ่งได้รับสัญญาจาก AIS
ปัจจุบันนี้หลังจากที่มีเสาสัญญาณนะครับทำให้ชาวบ้านได้รับรู้ถึงสังคมภายนอกจากที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ก็ทำให้ทั่วทันและก็ทันต่อสังคมที่มันกว้างขวางนะครับ
การที่เรามีสัญญาณแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ช่วยในการศึกษาของเราลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา ก็ให้เด็กๆข้างบนนะคะเท่าทันกับโลกภายนอกมากขึ้น เท่าเทียมกับเด็กๆข้างล่างมากขึ้น